คุณจเด็จอินสว่างท่านสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้เสนอแนวความคิดบอกว่า เอางี้กันละกันเราตั้งรัฐบาลแห่งชาติไปเลยก็แล้วกันนักข่าวถามมาบอกว่าเอ๊ะแต่ว่าเวลาตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือว่ามีข้อเสนอเรื่องนี้เนี่ยมันต้องถึงวิกฤตก่อนไม่ใช่หรอ
อืม
นะแต่คุณจเด็จก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ยกงดเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตราไปก็ได้เนี่ยนะคะให้ตั้งรัฐบาลแห่งชาตินี่เอาพลังประชารัฐมาเอารวมไทยสร้างชาติมาเอาข้อดีของแต่ละพรรคมาตั้งรัฐบาลแห่งชาติประเทศชาติมันจะได้เดินหน้าต่อไปได้ซึ่งแน่นอนพูดแบบนี้ทัวร์ลงค่ะ
รัฐธรรมนูญบางมาตราอ่า ฮะ
ฮะและทัวร์ที่ลงเนี่ยเรียนว่าไม่ได้ลงฝ่ายเดียวด้วยนะคะลงหลายๆฝ่ายที่บอกว่าเอ๊ะจริงๆในในขั้นตอนกระบวนการตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะยังไม่ถึงวิกฤตขนาดนั้นแต่ว่าทางคุณจเด็จก็บอกว่าตนเองเนี่ยนะคะอยากจะเสนอในชั้นกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาในฐานะเป็นรองประธานว่าสิ่งที่ตอบโจทย์การเมืองได้ตอนนี้คือรัฐบาลแห่งชาติแต่ละพรรคก็เอาข้อดีของตัวเองมาร่วมกันทำงานเพื่อบ้านเมืองค่ะนักข่าวบอกว่าเอาละขั้นตอนมันจะเป็นไปได้เหรอคะเพราะว่ากติกามันมีเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้อยู่
อืม
คุณจเด็จก็บอกว่าสามารถงดเว้นการใช้บางมาตราที่เป็นปัญหาได้เพื่อเป็นทางออกให้กับประเทศไทยนักข่าวถามว่าที่ผ่านมา เวลามีรัฐบาลแห่งชาติหรือเสนอเรื่องนี้เนี่ยประเทศชาติต้องอยู่ในภาวะความขัดแย้งหรือว่าวิกฤตต่างๆแต่ว่าตอนนี้ไม่ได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 ้มีสัญญาณอะไรเลยนะคะคุณจเด็จก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องให้เกิดความขัดแย้งหรือว่ารอให้เกิดการตั้งรัฐบาลแห่งชาติรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามหากห้ามก็งดใช้และเชื่อว่ามีหนทางทำได้เป็นการรวมกันทุกพรรคทั้งรวมไทยสร้างชาติทั้งพลังประชารัฐมาเป็นรัฐบาลทั้งหมดเลยค่ะ
อืมนะ
อ่ะ
คือคืออย่างที่บอกเนี่ยท่านก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องให้เกิดความขัดแย้ง อ้าวแล้วแล้วทำไมไม่ใช้ความเป็นปกติเดินหน้าไปล่ะ
คือคืออันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าตั้งปุ๊บเนี่ยความขัดแย้งจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
จะมีขึ้นมาทันทีเลย <laughs> คือพรรคที่ชนะเนี่ยเขาก็มุ่งหมายที่จะมาเป็นรัฐบาล
นะอันนี้แหละมันเลยกลายเป็นเรื่องที่คนตั้งคำถาม แล้วเขามีความชอบธรรม
ถูกนะ
ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
แล้วคือไอ้ไอ้การไอ้
ค่ะ
การไปยกเลิกงดการใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรานี่
โอ้โห
ไม่ใช่ นึกสนุกมาเดี๋ยวเรางดงดใช้รัฐธรรมนูญมาตรานี้มาตรานี้
ไม่ได
ก็ไม่ได้นะมันต้องมี
้ไม่ได้ค่ะ
เหตุและที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันโอ้โหต้องแบบขนาดคุณนันยาจำได้ไหมขนาดช่วงที่ มีม็อบกปปสอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
หรือแม้แต่ม็อบเสื้อแดงปีห้าสามเนี่ย อันนั้นก็มีคนพูดเรื่องรัฐบาลแห่งชาติทุกครั้งอ่ะแต่สุดท้ายมันก็ไม่มี
อืม ไม่มีค่ะ
เออว่าก็พยายามหาทางออกตามวิถีของมันก่อนนะจนสุดท้ายไปไปถึงจนสุดทางแล้วเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ผมไม่ออก
ค่ะ
นะ ผมไม่ออกก็เลยงั้นไม่ออกผมยึดอำนาจอันนั้นก็คือมันสุดแล้ว
อืม ซึ่ง อันนั้นบริบทตอนนั้น
คนละเรื่องกัน
แต่อย่างบริบทตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสมมุติว่าในสภาจะเลือกนายกในบัญชีไม่ได้
ครับ
แล้วก็เลือกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันยังไงก็เลือกไม่ได้เลือกซ้ำเลือกซ้อนก็เลือกไม่ได้รัฐธรรมนูญก็กำหนดเอาไว้ไง
มีมีวรรคสองอีกนะ
กำหนดเอาไว้ก็ให้สมาชิกเสนอเรื่องของนายกคนนอกต้องรวบรวมเสียงรวบรวมรายชื่อคือก็กำหนดทางออกเอาไว้
คือยังอีกโอ้ยังอีกไกลยังอีกยาวไกลนะ
ยาวนานค่ะมันยังไม่ถึงกับวิกฤต อะไรเลยที่จะนำไปสู่การตั้งรัฐบาลแห่งชาติได้นะคะกับกับข้อเสนอนี้
อ่า คือคือมันเหมือนกับว่าเราอายุสักเจ็ดขวบนะ
ค่ะ
แล้วเราคุยกันเรื่องชีวิตหลังเกษียณอะไรอย่างนั้นอ่ะ
โอ้มันก็ยาวนานนะอ๋อยาวนานเกินไปนะคะ
โอ้มันไกลไปนะ